สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพครับ วันนี้ ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน และผู้บริหารของ World Class Innovation วันนี้ผมมาที่นี่ครับ บ้านในวงใต้นะครับอำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง ท่านหญิงเกษตรครับ พาผมมาเฮ็ดหยังครับที่นี่
พามาเบิ้งสวนทุเรียน เจ้าของสวนที่นี่นะคะ ก็ เป็นคนอยู่ภาคพื้นอีสาน
ครับ
มาตั้งรกราก แล้วก็มาทำสวนทุเรียนอยู่ที่นี่อยู่ที่
โอ้
ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำสวนทุเรียน
โห
แต่เราต้องไปดูเคล็ดลับกันนะคะอาจารย์ เพราะว่า เอ๊ะ คนอีสานปกติที่เราเคยเห็นก็มีทำไร่ใช่ไหมคะทำนาทำอะไร
ครับ
แต่วันนี้มาทำสวนทุเรียนเนี่ย มันก็ใช่ค่ะ
ปักหลักอยู่ที่นี่ โอ้โหอย่างนี้ท่านรองครับรอช้าไม่ได้แล้วครับท่านประธานครับ
รวมพลคนอีสาน ยกทีมกันมาเห็นว่าเป็นหมู่บ้าน ชาวอีสานเกือบทั้งหมดเลยนะเนี่ยอยากจะโชว์ให้เห็นว่าการทำสวนไม่ใช่เรื่องยากถ้าหากว่ามีความตั้งใจมีความใส่ใจแล้วก็ จริงใจ
ครับ
นะครับที่สำคัญชุดคู่ของเรามีส่วนช่วยได้อย่างไร
อ้าว
มาฟังกันเลยครับมาฟังกันเลยครับ
งั้นรอช้าไม่ได้แล้วครับท่านประธานครับ
โดย ครับ นั่นเดี๋ยว
ถ้ารอช้าไปเกรงว่าแดดจะร้อนเพิ่มขึ้นไปดูกันเลยไหมครับท่านรองท่านประธานครับ
ไปเลยค่ะ
โอเค
ไปเลยค่ะ
โอ้โหมาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
โอ้โหท่านพี่น้องเกษตรกรครับตามผมมาถึงตรงนี้มายืนบนแปลงเกษตรนะครับปลูกทุเรียนหมอนทองแห่งนี้แล้วก็มาเจอทั้งสองท่านมาทราบนางมันก่อนครับท่านแรกชื่ออะไรครับ
ครับผมนายสอนเจนดีครับเจ้าของ
สอนแก่นดี
ครับเจ้าของสวน
เจ้าของสวนนี่
ครับผม
โอ้โหท่านรองสอนนะครับรองสอนก็คือรอง
อดีต
คืออดีต
อดีตอ๋อก็เลย
อดีตรองนายก
รองนายก
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับผม
ครับผมและอีกท่านหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผมอนิวัฒน์โพธิพัฒน์เป็นคนมาแนะนำพี่สอนให้ใช้คู่หูเวอร์แพนครับ
เริ่มปลูกทุเรียนครั้งแรกเมื่อปีอะไรครับ
ปลูกทุเรียนครั้งแรกเมื่อปี 40
ปี 40 เริ่มครั้งแรกปลูกทุเรียน
40 ก็
20 กว่า
เมื่อปี 40
24 ปีแล้วย่างเข้า24
24 ปี
ปีแล้ว
24 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องทุเรียน
ไม่มี
ไม่มี
ไม่รู้เลย
ก็กะว่าปลูกแล้วเดี๋ยวหาประสบการณ์หาความรู้เอา
ครับครับ ครับ ลมลุกคลุกคลานอย่างนั้นนะครับ
ตอนที่พี่สอนเริ่มปลูกนะ แล้วมันมี 20 ปีที่ผ่านมานะปลูกสักกี่ไร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นปลูกแค่ ลองดู5 ไร่ก่อน5 ไร่ 6 ไร่นี่ครับ
5 ไร่ 6 ไร่
อะไร6 ไร่
แล้วเป็นไงครับตอนนั้นตอนปี 40 ขึ้นมานะ
เป็นโรคเยอะ
ครับ
ครับทุเรียนก็ไม่สวยหนามแดงไปขายก็ไม่ได้ราคารากเน่าโคนเน่า
พี่อนิวัฒน์ครับ วันแรกที่เข้ามาเจอพี่สอนเนี่ย มันคืออะไรครับพี่อนุวัฒน์ถึงแนะนำในการใช้คู่หูครับ
ครับ เขานำมาจากจันทร์น่ะ
ครับ
ผมก็ไปทดลอง
ครับ
ซื้อมา1คู่เอาไปลองแปลงที่บ้านที่ว่าจะตายแล้วทั้งแปลง พอว่าภรรยาแกลองฟื้นแกต่อมาลองอีก2แปลงจากซื้อ2คู่แล้วสั่งทีลัง
พี่สอนช่วยให้ความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกร ที่มีความลังเลที่มีความยังไม่มั่นใจว่าจะทำต่อจะเดินต่อหรือว่าจะหยุดแค่นี้ พี่สอนให้กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับ
อย่างที่มาเห็นนะครับสำหรับของผมผมพอใจมากทุเรียนสวยมาก แล้วผลผลิตก็ได้พอใจนะผมอยากให้พี่น้องนะครับหันมาใช้ไม่ใช่เคมีด้วยนะครับ ผลผลิตนี้
ดีกว่าเคมี
ดีกว่าเคมีอีกก็อยากให้พี่น้อง ทั่วประเทศไทยแล้วครับหันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์ขอบคุณครับ
โอ้โห นี่คือความมั่นใจ ของรองสอนเสียสอนของพี่น้องทั่วประเทศ รีบนะครับรีบเลยเพราะว่าที่นี่ท่านดูนะครับอุดมสมบูรณ์ดินมีความชุ่มชื้น
ค่ะ
ใช่
น้ำท่ายังถึงอยู่
ใช่
ใช่
และที่สำคัญใบมันแผลบ
ใบหม้อข้าวอะไรพร้อม
ใบใหญ่มากสวยค่ะ
โอ้โหใหญ่ด้วยนะครับในฐานะที่ปรึกษามีความภูมิใจอย่างไรครับที่จะประกาศข่าวนี้ให้คนไทยทั่วประเทศได้มีตัวอย่างได้ทำแบบพี่สอนครับ
ภายใน7วันท่านจะรู้เลยว่าดีหรือไม่ดีครับท่านมีทุเรียน 1,000 ต้นผมขอ100ต้น ลองดูครับแล้วจะเปลี่ยนแปลงและลดต้นทุนจริงๆลดทุกอย่างเลยครับและต้นก็ไม่โทรมตัวเองก็ปลอดภัยด้วย
โอ้โหท่านประธานช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
ก็พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับก็ได้ทราบได้เห็นได้ฟังจากเสี่ยสอน <laughs> ของเรานะครับวันนี้เสี่ยสอนเบิร์นแพนนะครับเสี่ยสอนเบิร์นแพนของเราอันนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนมากด้วยประสิทธิภาพประสิทธิผลของชุดคู่หูของเราเนี่ย สามารถที่จะช่วยลดความเครียดลดความกังวล สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้นะฮะซึ่งปัจจัยต่างๆเนี่ยมันมีเยอะมากมายล้วนนำมาสู่รายได้ที่เพิ่มขึ้นเพื่อครอบครัวเพื่อคุณภาพชีวิตครับก็ขอให้มั่นใจครับ World Class Innovation พร้อมเป็นเครื่องไม้เครื่องมือด้วยชุดคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แหละครับ
วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณ
ก็ต้องขอบคุณ
พี่สอน
ค่ะ
คร
นะครับ
ค่ะ
ที่ปรึกษา
ับ
เสียวัดแล้วก็เสียสอน
การเกษตรนะครับ
ครับ
เสียสอนกับเสียวัดนะครับขอบคุณมาก
ต้องขอบคุณค่ะที่เปิดสวนค่ะให้เราเข้ามาชมเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
เอาละครับพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและผู้บริหารของบริษัท
แล้วก็
World Class Innovation ขออนุญาตลาท่านไปก่อนเราจะไปค้นหาไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ตกทุกข์ได้ยากจากการที่ต้นทุนท่านสูงขึ้นและทำให้ทุกท่านนั้นเดินทางไปด้วยกันกับความร่ำรวยบนพื้นฐานของการเกษตรครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนวันหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ เวิร์แพลน
แผ่น
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ดี รวย ช่วยปลดหนี้